สวัสดีครับ ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องกอล์ฟ ลูกเทพนะครับ วันนี้ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ก็ติดธุระส่วนตัวนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันดีนะครับ ก็ จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ชื่นชอบใน พระเครื่องพระบูชานะครับ ก็วันนี้มีเหรียญมานำเสนอนะครับ เป็นเหรียญรุ่นพัดยศ หลวงพ่อคูณปริสุทโธสร้างเมื่อปีพศสองห้าสามห้านะครับ ต้องบอกกันนะครับว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญ เนื้อ ทองแดง นะฮะ บล็อกธรรมดานะครับ ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะมารับชมกันเลยนะครับว่ามีวิธีการดูยังไง นะครับ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ดูที่ เหรียญนะครับ สภาพโดยรวม นะฮะ ดูหน้าหลวงพ่อดูองค์หลวงพ่อนะครับ หน้าหลวงพ่อนะครับ จะต้องเป็น หน้า นี้เท่านั้นนะครับ จำหน้าหลวงพ่อให้แม่นๆนะครับ ครับ จะหน้าหลวงพ่อจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าใครที่เคยเห็นเหรียญสวยๆมาแล้วเนี่ยครับ จะจำหน้าหลวงพ่อ นะครับ ให้แม่น แล้วก็ดูได้เลยนะครับ หน้าหลวงพ่อนะครับ จะมีเม็ดไฝ เม็ดไฝข้างแก้มเนี่ยครับ จะต้องชัดนะ กลมชัดนะฮะ เราส่องอันดับแรกเราดูเลยครับ เห็นไหมครับ ถ้าสวยๆนะครับ เม็ดไฝของหลวงพ่อนะครับ จะมีให้เห็นนะครับ ถึง สามจุดนะฮะ นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆพิจารณากันนะครับ หน้าหลวงพ่อเนี่ยครับ ตรงตรงตรงจุดนี้นะครับ อ่า ตรง เปลือกตาฝั่งนี้นะครับ อ่า จะมีไฝนะครับ เม็ดไฝของหลวงพ่อนะครับ จะต้องชัด นูนขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ เม็ดนี่กลมสวยนะครับ นี่ขนาดเหรียญสึกนะฮะ พอเรา ดูหน้าหลวงพ่อได้แล้วนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ เราก็ดูพื้นเหรียญนะครับ พระปั๊มเนี่ย นะครับ บริเวณพื้นเหรียญนะครับ เนี่ยครับ พื้นพื้นข้างองค์หลวงพ่อเนี่ยครับ จะต้องเรียบตึงนะครับ คมชัดนะฮะ เนี่ยครับเขาเรียกคม นะครับ ครับ มัดกล้ามหลวงพ่อนี่เป็นมัดๆเลยนะครับ นะครับ ดูครับเพื่อนๆ เนี่ยครับส่องให้ตึงเนี่ยครับ ผิวตึงนะครับ องค์พระนี่ต้องมีมิตินะครับ นี่ครับ กระหนกด้านข้างเนี่ยครับ กลมๆในกระหนกด้านข้างนะครับมันจะมีเม็ดกลมๆนะครับ เนี่ยครับเม็ดเหล่านี้ครับกลมๆนะครับ จะต้องติดกลมชัดนะฮะ เนี่ยครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ กลมชัดทั้งสองข้างนะครับ ใบกระหนกเนี่ย ด้านข้างเนี่ยครับ จะต้องสวยนะฮะ มีมิตินะครับ อ่า เนี่ยครับ ชัด นะฮะ พยายามที่ให้เพื่อนๆเห็นให้มากที่สุดนะครับ นี่ครับ ฐานหลวงพ่อนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ เส้นคมๆนะครับ สายสามเหลี่ยมใต้ฐานหลวงพ่อต้องติดอย่างนี้ครับ อ่า ประคตหลวงพ่อ ต้อง ลึกคมชัดอย่างนี้ครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูที่ ห่วงนะครับ ห่วงหลวงพ่อเนี่ยครับ จะกลมสวยนะครับ กลมเหมือนโดนัทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ ถอดมาเนี่ย มันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ดูนะครับ มีการตัด ห้ามมีรอยตะไบอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าพระเป็นพระปั๊ม นะฮะ ปั๊มทีเดียวขาดไม่มีการแต่งตะไบ นะฮะ ด้วยเทคโนโลยีนะครับดีแล้ว ดังนั้น เมื่อปี สามห้าเนี่ย เป็นเทคโนโลยีที่ดีแล้วเขาจะปั๊มขาดไปเลยนะครับจะไม่มีการตกแต่งถ้าอันไหนมีตกแต่งหรือมีเส้น เกินมีเนื้อเกินมาตามหูห่วงพระเนี่ย เก๊เลยนะครับเก๊เลย เหรียญปั๊มเนี่ย รอยปิ้นด้านขอบเหรียญเนี่ยจะต้องมีให้เห็นนะครับ ถึงเหรียญสึกยังไงก็ต้องมีนะครับทีนี้เหรียญสึกพิจารณายังไง ในเมื่อเขาใช้แล้วมันสึก ขอบข้างเนี่ย มันก็จะ หายนะ ทีนี้อย่างเวลาเขาใช้นะครับ ห้อยเลยเนี่ย มันจะมีห่วงนี้ใช่ไหมครับ ข้างบนเนี่ยนะฮะ มันก็จะโดนผิวหนังน้อย นะฮะ เพราะว่ามันมีห่วง รองอยู่ มันจะสึกน้อย นะฮะเพราะว่าติดห่วงอยู่ นะฮะ ทำให้เราเห็นได้ เยอะนะฮะ ข้างบนเนี่ยมันจะต้องชัดถ้าพระสึก นะข้างล่างเนี่ย ไม่ชัดหรอกนะฮะถ้าพระใช้เพราะว่าเขาห้อยแล้วมันแกว่งไปแกว่งมานะฮะยิ่งด้านหลังนี่จะเบลอนะฮะ ทีนี้เราก็พลิกมาเลยครับด้านหลัง แล้วเราดูด้านบนสุด นะฮะ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้จะชัดเลยนะครับ ฝั่งนี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ย ปิ้นๆอย่างเงี้ยครับ อ่า ต่อมานะครับหูห่วงนะครับ มันจะต้องไม่โดนอะไรเลยดังนั้นหูห่วง รอยปิ้นเนี่ยก็ต้องมีนะครับยิ่งหูห่วงเจาะเล็กนะครับ เจาะเล็ก ความสวยเนี่ยมันก็จะ ไม่ค่อยสวยนะครับมันจะต้องปิ้นอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ อ่า เพื่อนๆเห็นไหมครับ พื้นข้างบนนี้นะครับขอบเนี่ยครับ มันจะต้องเป็นลายๆนะครับ อ่า เป็นลายๆนะครับ เป็นลายๆผิวมะระอย่างนี้ครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ให้มาส่องที่ ตัว พัด พัดยศนะครับ พัดยศเนี่ยต้องคม อ่าอย่างที่ผมเคยบอกครับ ข้างบนเนี่ยจะไม่ค่อยโดนนะครับ ดังนั้นข้างบนเนี่ย เราจะเห็นรายละเอียดได้เยอะนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดไข่ปลาต้องกลมสวย นะฮะ ต่อมานะครับ เรามาดูที่ฐานพัดยศนะครับ ห้ามมีกากนะครับ ถ้ามีกากเนี่ยคือเก๊เลย มันจะมีรุ่น มันจะมีเหรียญเก๊ บล็อกหนึ่งครับ จะมีกากตรงนี้ นะฮะ จะต้อง ไม่มีกากนะครับ เส้นคมชัด นะฮะ นี่ครับ เพื่อนๆดูนะครับ ความคมในซอกข้างในนะครับ เราจะเห็นว่ามันมันคมชัดมันลึกนะครับ ปักลงไปครับนี่ครับ ถ้าถอดเนี่ย ผมว่าถอดออกมาเนี่ยมันมันมัน ไม่ได้แบบนี้นะครับ ถ้าลักษณะงานปั๊มเนี่ย มันจะต้องคมชัดอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เห็นเลยเนี่ย เห็นไหมครับ ความคม ต่อมานะครับ เราก็ดูตัวฟอนต์หนังสือ แล้วก็รายละเอียดด้านข้างจะต้องอ่านชัดเจน ต่อมานะครับ ดูเส้นนี้ครับ ต้องคมๆนะครับ เนี่ยครับพลิกมาเลยครับ อันนี้บล็อกธรรมดาครับ สึกแค่ไหนต้องมีนะครับ เพราะว่าคมมาก เนี่ยครับ คมตัดสองชั้น อ่า นี่ครับ เห็นไหมครับข้างใน คมมากนะครับ อ่า เนี่ยเรา
ตำหนิที่มันชัดๆในซอก ต้องคม นะฮะ เนี่ยครับผมตัดสองชั้นนะครับผมตัดสองชั้นฝั่งเนี้ยจะชัด นะฮะ ให้ดูฝั่งนี้อีกนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อ่านี่ครับ นะครับ ตั้งดูก้นเหรียญนะครับ อ่า นี่ครับ มุมนี้นะครับ มุมนี้นะครับ อันนี้จุด จ่ายตังค์เลยนะครับ ตรงเนี้ยจะมีสามเส้น นะฮะและตรงเนี้ย จะ มีเส้นคมๆนะครับ ให้เห็นอีกหนึ่งเส้นใหญ่ๆนะฮะ ให้เพื่อนๆจับกล้องมาส่องดูแล้ว สึกแค่ไหนก็จะเห็นนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ น่ะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับสามเส้นนะครับ อ่าเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยคมๆนะครับ มันจะมีเส้นขอบตัดหนึ่งนะครับ จุดนี้นะครับ จะต้องคมชัดนะครับ จะเป็นแท่งเลยนะครับ สึกแค่ไหนก็ต้องเห็นนะครับ นี่ครับ อ่า เนี่ยครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ทำคลิปนี้เพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้พิจารณานะครับ สภาพเหรียญพัดยศหลวงพ่อคูณ เหรียญย่อนสวยนะฮะ มาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมนะฮะว่า เอ๊ะ เหรียญสึกเนี่ย ดูยังไงนะครับ ถ้าสึกแล้ว เราจะมีวิธีการดูตรงไหนได้บ้างนะฮะ ก็เผื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะ ผู้ที่ชื่นชอบนะฮะ ในเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ จะได้เช่าหาอย่างถูกต้องนะฮะ ได้เหรียญแท้ไว้ห้อยไว้บูชากันนะฮะ จะได้ไปจะได้เช่าหาได้อย่างถูกต้องถูกทางนะฮะ ก็มาเผยแผ่บารมีหลวงพ่อคูณด้วยนะครับ สึกยังไงก็ความขลังเนี่ยนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เหรียญเป็นเหรียญที่มากด้วยประสบการณ์อีกหนึ่งเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญพัดยศหลวงพ่อคูณปีสามห้านะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะฮะสนใจนะฮะ ก็ไปเช่าหามาห้อยเช่าหามาบูชาได้นะฮะ เป็นเหรียญที่สวยนะครับ ต่อไปเนี่ยราคาจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปนะฮะ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็กราบสวัสดีครับ